นี่คือภาพชาวคริสเตียนในเกาหลีใต้นับแสนคนออกมารวมตัวในหลายพื้นที่ทั่วกรุงโซลเมื่อปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมาการชุมนุมจัดขึ้นในรูปแบบพิธีกรรมทางศาสนาเพื่อประท้วงต่อต้านการตัดสินของศาลที่รับรองให้คู่รักเพศเดียวกันมีสิทธิรับการคุ้มครองและสิทธิประโยชน์ต่างๆของคู่รักจากประกันสุขภาพของรัฐคริสเตียนเดลี่รายงานว่าผู้นำฝ่ายคริสเตียนกังวลว่าคำตัดสินศาลครั้งนี้จะเป็นการปูทางให้สมรสเท่าเทียมถูกกฎหมายและทำให้เกาหลีใต้เปิดรับอุดมการณ์เกี่ยวกับคนข้ามเพศซึ่งอาจเป็นภัยต่อสถาบันครอบครัวและจำกัดเสรีภาพของชาวคริสเตียนในการดำเนินชีวิตตามความเชื่อของตัวเอง คิมจองฮีโฆษกคณะกรรมการจัดการประท้วงกล่าวว่าคำพิพากษาขัดต่อรัฐธรรมนูญเพราะปัจจุบันเกาหลีใต้ยังไม่มีกฎหมายรับรองการสมรสระหว่างคนเพศเดียวกันผู้ประท้วงรายหนึ่งยังกล่าวว่าสถานการณ์ตอนนี้ไม่ใช่แค่ปัญหาของชาวคริสเตียนเท่านั้นแต่ยังเป็นวิกฤตครั้งใหญ่ที่สั่นคลอนรากฐานของประเทศผู้จัดการประท้วงระบุว่ามีผู้เข้าร่วมการชุมนุมกว่าหนึ่งล้านคนแต่ตัวเลขจากตำรวจมีประมาณ สองแสน คนเกาหลีใต้มีประชากรที่นับถือศาสนาคริสต์ราว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ สิบ ล้านคนจากประชากรทั้งหมดกว่า ห้าสิบเอ็ด ล้านคนสาเหตุที่ชาวคริสเตียนส่วนใหญ่ต่อต้านการสมรสเท่าเทียมเพราะพวกเขาเชื่อว่าการรักเพศเดียวกันเป็นบาปและมองว่ากฎหมายต่อต้านการเลือกปฏิบัติขัดต่อกฎธรรมชาติและระเบียบโลกอย่างไรก็ตามไม่ใช่ชาวคริสเตียนทุกคนที่ต่อต้านผู้มีความหลากหลายทางเพศเพราะมีกลุ่มนักต่อสู้เพื่อสิทธิของผู้หญิงคริสเตียนที่ออกมาประณามการประท้วงดังกล่าวและในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมายังมีบาทหลวงหลายรายถูกไล่ออกหรือโดนส่งตัวไปยังคณะกรรมการวินัยเนื่องจากให้พรคู่รักเพศเดียวกันนอกจากมิติทางศาสนาที่เป็นอุปสรรคต่อการผลักดันสมรสเท่าเทียมค่านิยมของสังคมเกาหลีใต้เองก็ยังไม่เปิดกว้างเรื่องเพศมากพอและมองว่าการรักเพศเดียวกันเป็นเรื่องต้องห้ามทำให้กลุ่มเพศหลากหลายยังต้องดิ้นรนเพื่อให้ได้รับการยอมรับจากสังคมที่แนวคิดอนุรักษ์นิยมยังแพร่หลายและได้รับอิทธิพลอย่างมากจากปรัชญาขงจื้อที่สนับสนุนบทบาททางเพศอย่างชัดเจนเช่นผู้ชายเป็นผู้นำผู้หญิงเป็นผู้ตามรายงานปี สองพันยี่สิบสาม จาก Statista เปิดเผยว่าสัดส่วนชาวเกาหลีใต้ที่เห็นด้วยกับการผ่านร่างกฎหมายสมรสเท่าเทียมมี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนผลสำรวจจากสถาบันบริการสาธารณะของเกาหลีเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเปิดเผยว่าสังคมไม่ค่อยต้อนรับผู้มีความหลากหลายทางเพศเพราะมีชาวเกาหลีมากกว่า ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ไม่ยอมรับการอยู่อาศัยใกล้กับชาว LGBT ตัวเลขนี้เป็นรองเพียงกลุ่มอดีตนักโทษที่ชาวเกาหลีใต้ไม่อยากอยู่ละแวกบ้านหรือที่ทำงานเดียวกันมากที่สุดมากถึง เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบันเกาหลีใต้ยังไม่มีกฎหมายป้องกันการเลือกปฏิบัติบนพื้นฐานของรสนิยมทางเพศและอัตลักษณ์ทางเพศทำให้ชาว LGBT หลายคนถูกรังแกและเลือกปฏิบัตินี่อาจเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้หลายคนไม่กล้าเปิดเผยอัตลักษณ์ทางเพศของตนเพราะรายงาน Statista ปี สองพัน พันยี่สิบสี่ พบว่าเกาหลีใต้มีสัดส่วนของคนที่ระบุว่าตัวเองเป็น LGBT อยู่ สามเปอร์เซ็นต์ ต่ำที่สุดจากการสำรวจใน สี่สิบสาม ประเทศทั่วโลก ต่ำกว่าฟิลิปปินส์ที่มี สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนไทยมี สิบเปอร์เซ็นต์ มากไปกว่านั้นยังมีปัจจัยทางการเมือง เพราะประธานาธิบดีเกาหลีใต้คนปัจจุบันคือยูนซอกยอน จากพรรคพลังประชาชนที่มีแนวคิดอนุรักษ์นิยม เขาชนะการเลือกตั้งจากการประกาศต่อต้านเฟมินิสต์ ต่อต้าน LGBT คัดค้านการออกกฎหมายป้องกันการเลือกปฏิบัติ และยังเคยประกาศว่าจะยุบกระทรวงความเท่าเทียมทางเพศและครอบครัว แต่ล่าสุดยังไม่มีการยืนยันว่าแผนการนี้จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ เกาหลีใต้เป็นประเทศที่มีความก้าวหน้าและประสบความสำเร็จในหลาย ๆ ด้าน ทั้งเศรษฐกิจ เทคโนโลยี และอุตสาหกรรมบันเทิงที่โด่งดังไปทั่วโลก แต่สำหรับความเท่าเทียมทางเพศ ประเด็นนี้ยังถือเป็นปัญหาใหญ่ที่ฝังรากลึกอยู่ในสังคม อย่างไรก็ตามในช่วง สิบ ปีให้หลัง เกาหลีใต้เริ่มมีการเปลี่ยนแปลง เพราะทัศนคติของ LGBT รุ่นใหม่เริ่มเปิดกว้าง และกล้าเปิดเผยรสนิยมทางเพศของตนกับคนรอบข้าง รวมถึงสื่อบันเทิงในประเทศก็พยายามนำเสนอเรื่องราว และบทบาทของผู้มีความหลากหลายทางเพศมากขึ้น การสร้างความตระหนักรู้จึงถือเป็นจุดเริ่มต้น ในการพาเกาหลีใต้ก้าวสู่สังคม ที่ให้ความสำคัญและโอบรับผู้มีความหลากหลายทางเพศ รวมถึงชนกลุ่มน้อยอื่นๆ เช่น ผู้หญิง ผู้พิการ และชาวต่างชาติ อย่างค่อยเป็นค่อยไป